สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นางไหมยิปซี channel ค่ะ โอ้ย <laughs> วันนี้ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ ใน random หัวข้อเรื่องที่ว่าเอาดีๆ เอาจริงๆ ไม่หลอกไม่จกตานะ เอาดีๆนะ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณบ้างไหมคิดถึงเปล่าจ๋าคิดถึงเปล่า นะ คิดถึงนะ คิดถึง เด็กเหรียญ ดูสิตันรักอ่ะ เด็กเหรียญน่ารัก ถือเหรียญไว้หนึ่งอัน นะ แบบชื่นชมแบบมีความสุขอะ่ะ คิดถึงคุณแล้วมีความสุข คิดถึงอย่างแน่นอน นี่นะคะ เป็นไพ่แห่งความคิดถึง ไม่ได้สนใจใครนะ ไม่ต้องnoise นะ ไม่ต้องสนใจใคร เออเขาไม่สนใจใคร ไม่ต้องสนใจใครว้ายแม่หมอก็เขาน่ะไม่สนใจใคร เขาคิดถึงแต่เราเพียงผู้เดียว เออคุณไม่ใช่แม่หมอ <laughs> อุ้ย Page of Cups มีทั้งเด็กเหรียญ เด็กถ้วยน่ะ เออ ตัวเอง ตกหลุมรักกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าใช่ปะล่ะแต่ topic เนี่ย มันแบบจะถามว่าเอาดีๆ เออ เอาดีๆ เอาตรงๆ นะ เอาแม่นๆเลย นะ ถึงแม้ว่าแม่หมอจะเป็นคนแบบ friendly น่ารักอะไรแบบนี้นะ อุ้ยชมตัวเองนะ เออ แต่ก็มีความแม่นยำ เขาคิดถึงคุณอย่างแน่นอน และเขาก็ตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันก็ตาม ถึงแม้ว่าจะมีปัญหามากมายก็ตาม เขาส่องคุณทางโซเชียลตลอดเวลา ว้าว ยิ้มยิ้มยิ้มนี่ <laughs> เอาจริงๆ เอาดีๆ เขาคิดถึงคุณค่ะ แล้วเขาส่องคุณทางโซเชียลตลอดเวลาเขาติดตามนะ ติดตามคุณเป็นเขาเรียกอะไร เป็น FC ตัวยง นี่มาดูซิว่าคิดเขาส่องคุณแล้วนะ เขาคิดถึงคุณอะแน่นอน แล้วเขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับ story ของคุณนะคะ อือหือ ว้าว เขารู้สึกถึงความ น่ารัก ความเป็นอิสระ ความเป็นตัวตนของคุณนะคะ เขาชอบค่ะ ส่วนเขาแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาเนี่ย มันไม่ได้มีอิสระเหมือนคุณขนาดนั้น นะ เขาไม่ได้มีความสุข เหมือนคุณน่ะ แล้วเขาเข้าไปส่องคุณแล้ว คุณทำให้เขามีความสุขนะ ก็อยากรู้จักคุณนะ ตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยากใกล้ชิดคุณ แล้วก็อยากที่จะ ไปในที่นั้นๆที่คุณไป หรือ ไปอยู่ในก๊วนเดียวกันกับคุณ หรือได้เป็นคู่รักคุณแล้วก็ไปใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณนะ อันนี้เขาคิดนะจ๊ะ โอ้ย อย่าเพิ่งมโนว่าฝันไปเยอะ เขาคิดนะ เขาคิด ในใจเขานะ มาดูซิว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณอีกด้วยไพ่ฟังใจนะ เขาคิดถึงคุณแล้ว เขาส่องคุณแล้ว รู้สึกอย่างไรไปแล้วนะ แล้วก็เขาคิดยังไงอีกนะ ด้วยไพ่ฟังใจนะจ๊ะ เขาคิดยังไงอีก เกี่ยวกับคุณนะ ว้าว ว้าว รักคุณมาก เกินบรรยาย ว้าว แต่ว่ามีการรอได้ เรื่องราวของคุณกับเขา เขา รอได้ เขาหลงรักคุณและเขาก็จะรักคุณต่อไปตลอดไป แล้วเขาคิดถึงคุณอยู่อย่างนี้ อยู่ในมุมของเขา เขาไม่เข้ามาก้าวก่ายคุณ และเขารอได้ เพราะว่าคุณมีค่ามากมาย มีค่ามากมาย หลับตาเขาก็เห็นแต่หน้าคุณอยู่ในใจเขา มีแต่เพียงคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นรูปร่าง ลักษณะ นิสัย รูปสถานะอะไรก็แล้วแต่ เขาชอบคุณค่ะ เขารักคุณค่ะ และเขารอได้ เขาไม่เข้าไปก้าวก่ายคุณนะ ก็ แอบรักแอบชอบคุณอยู่อย่างนี้ต่อไป หรือ ในสถานะของ คนที่ดีลกันแล้วก็เขารักคุณมากค่ะ นะ เขารักคุณมากนะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ ด้วยไพ่ Love Story เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๊ะ นะ เขาฝากมาบอกคุณว่า ฉันบอกไม่ได้ว่าฉันรักคุณแค่ไหน I can't say how much I love you ฉันบอกไม่ได้ว่าฉันรักคุณมากแค่ไหน ฉันรักคุณ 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 นี่ ต่อเติม ต่อเติม ช่างต่อ ช่างเติม <laughs> อย่าไปเพิ่มลูกนะ <laughs> เฮ้ย อะไรอีกเนี่ย ฉันรักและฉันฝันถึงสิ่งที่คุณเป็นนี่ไง เห็นไหมที่แม่หมอทายไปว่า เขาส่องสตอรี่คุณ เขาส่องดูเรื่องราวของคุณอะแบบ สิ่งที่คุณเป็นอ่ะมันแบบ โอ้แบบมันฟินอ่ะมันมีความสุขแล้วเขาก็รักในตัวตนของคุณอ่ะเออนะ I love and dream of who you are เขารักในความเป็นตัวตนของคุณเขาฝันที่อยากที่จะมีชีวิตเหมือนคุณอะไรแบบนี้นะคะคุณทำให้เขารู้สึกอิจฉานะอิจฉาในความสุขนะเขา อาจจะไม่ได้มีความสุขอย่างที่คุณเห็นนะคะเขาคิดว่าคุณมีความสุขมากกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ฉันก็พบความห่วงใยในสายตาคู่นั้นนี่ I could see loving care into eye of yours เขารู้ว่าคุณก็ห่วงเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเขาค้นพบอยู่ในสายตาคือหมายถึงว่าสายตาบ่งบอกความรู้สึกคงจะแอบไปมองตากันหรือไม่งั้นเขาก็ส่องแบบ ในสายตาทางโซเชียลเขาอาจจะมี sixth sense ก็ได้นะนี่ดวงตาคู่นั้นมีความหมายมากแสดงว่าคุณเคยมองกัน เคยจ้องตากัน Two eyes are so meaningful ว้าวว้าวว้าว ฉันรักคุณและก็จะรักตลอดไปนี่นะสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณก็จบไปนะคะสำหรับแรนดอมนี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ แม่หมอขอขอบคุณมากนะคะสำหรับผู้ที่ ร่วมบุญกับแม่หมอมานะคะทำบุญ ทอดกฐินบ้านแม่หมอนะคะ แม่หมอทอดกฐินทุกปีนะคะไม่ว่าแต่ว่าก็ไปทำบุญที่อื่นที่อื่นก็ไปทำอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะแต่บ้านแม่หมอก็คือแม่หมอทำบุญกฐินทุกปีวันพระวันอะไรแม่หมอก็ทำแต่ว่าแม่หมอไม่เคยเรี่ยรายแต่บุญกฐินมันเป็นบุญใหญ่เพื่อเราจะมีความบุญสัมพันธ์ไม่ใช่มีความไม่ได้มีความลึกซึ้งต่อกัน <laughs> เพื่อเราจะมีบุญสัมพันธ์ต่อกันทำบุญร่วมกันร่วมชาติเป็นเพื่อนร่วมโลกร่วมมนุษย์อะไรกันก็ว่าไปนะขอขอบคุณมากนะคะสำหรับผู้ที่ร่วมมาแล้วและก็กำลังจะร่วมมานะคะขอให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนาสำเร็จในทุกๆด้านอย่ามีเพศภัยใดๆมาแผ่วพานโอมเพียงสาธุอุ้ยแล้วก็ขอให้สมหวังในความรักรักรักด้วยนะจ๊ะ ไปก่อนละจ้าสวัสดีค่ะจากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี